สวัสดีครับน้องๆนะครับผมก็ตามคำเรียกร้องเลยนะครับผมที่จะให้ครูต้นนะครับผมแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ Google Classroom นะครับผมหลายคนเนี่ยนะผมอาจจะ เคยใช้นะผมบางคนอาจจะยังไม่เคยใช้แต่ว่าจริงๆเนี่ยครูต้นเนี่ย คลุกคลีกับ Google Classroom เนี่ยมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ที่มันบูมๆเนี่ย ตอนที่ มีโควิดเข้ามาใช่ไหมแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มเรียนออนไลน์นะครับผมโดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆใช้โปรแกรมต่างๆนะผมที่เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นโปรแกรม Zoom ใช่ไหม ตรงนี้นะผม Google Classroom เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะผมในการที่เราจะสามารถประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้นะครับ มา ก็ในที่นี้นะผมครูต้นก็ได้แบ่งนะผม EP นะผมที่โพสต์ไปใน แฟนเพจนะผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 EP นะผมสำหรับ EP นี้นะผมเดี๋ยวครูต้นจะแนะนำก่อนนะผมว่า Google Classroom เนี่ยมันคืออะไรนะผมหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่เคยใช้นะผม แล้วก็ มันเข้ายังไงนะผมเข้าไปตรงไหนแล้วมันทำอะไรได้บ้างอันนี้คือสำหรับ EP 1นะผมสำหรับ EP 2 ก็จะ สอนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชั้นเรียนนะครับผมการเพิ่มลดนักเรียนอาจจะเป็น EP ที่2นะผมแล้วก็ EP ที่3เนี่ย เกี่ยวกับการให้งานนักเรียนนะผมว่าเราจะสั่งงานนักเรียนยังไงนะครับผมจะตรวจยังไงอะไรประมาณนี้ก็จะสามารถทำได้เหมือนกันนะผมแล้วก็ EP สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ Google Classroom นะครับผมที่ครูต้น เตรียมคอร์สเล็กๆนะผมเกี่ยวกับ Google Classroom เนี่ยพอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย น้องๆเพื่อนๆเนี่ยหรือเพื่อนครูเนี่ยก็จะเข้าใจนะผมว่าไอ้ Google Classroom เนี่ยมันใช้ไม่ยากเลยนะครับผมมา EP แรกนะผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าเข้าไปยังไงนะผมอย่างแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปนะผมเข้าไป ใน Gmail ก็ได้นะผมพิมพ์คำว่า Gmail อย่างเงี้ยนะผม พิมพ์คำว่า Gmail เข้าไปตรง Gmail ก่อนนะผมเพราะว่า คือ Google Classroom เนี่ยมันอยู่ในแพลตฟอร์มของGoogle นะผม Google ก็จะมี Gmail ใช่ไหมก็คืออีเมลนั่นแหละนะผมเพื่อนๆต้องเข้า Gmail หรือเข้าอะไรที่มันเป็นแพลตฟอร์มของ Google ก่อนนะผมตรงเนี้ยครูต้นเข้าเรียบร้อยแล้วนะผมก็เวลาเราเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติว่าครูต้นล็อกอิน Gmail เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีชื่อบัญชีเราอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวครูต้นขอสลับเปลี่ยนใช้บัญชีที่ใช้สอนเนาะก็จะเป็น EP นี้นะผมที่ครูต้นใช้ สอนกับเด็กๆนะผมแล้วก็เวลาสั่ง assignment งานอะไรพวกนี้ก็จะสั่งผ่านตรงนี้นะครับผมพอเราล็อกอินไปเสร็จปุ๊บหน้าตามันก็เอ้ยเหมือนมันไม่เหมือน ในคลิปเลยอะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ วิธีแรกเนี่ยให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับผม เข้าไปตรงเขาเรียกว่า9ปุ่มมหัศจรรย์นะผมหรือจะเรียกยังไงก็ได้แล้วแต่ หรือภาษากลางเขาเรียกว่า GIS นะครับผม GIS แล้วก็กดไปเลยนะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี ไอคอนนะครับแอปต่างๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายนะครับเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับมันจะมีคำว่า Google Classroom นะครับผมตรงนี้นะ สำหรับนะผมสำหรับใครหาไม่เจอเนี่ยนะผมง่ายๆพิมพ์ไปตรงที่ Google นะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Google Classroom อย่างเงี้ยมันก็จะมีลิงก์ของ Google Classroom เข้าไปนะผมแต่ว่าเพื่อนต้องล็อกอินก่อนนะครับผมมาต้นจะเข้าไปละนะครับผมคลิกไปเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ครูต้นได้สร้างนะผมห้องเรียนเป็นตัวอย่างไปหนึ่งห้องเรียนแล้วก็คือสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ม.1 นะผมจะเป็นคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Photoscape นะครับผมก็มีนักเรียนประมาณ6คนนะผมจริงๆมีเยอะกว่านี้นะผมแต่ว่า เขายังไม่ได้ add มานะครับมา ทำยังไงต่อนะผมพอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย อันดับแรกเลยนะผมเข้าไปสำรวจเนาะ EP ที่ไปสำรวจลืมไปเลยนะผมพอดีมีคนทักไลน์มาโอ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ เราไปสำรวจก่อนนะครับอันนี้เพื่อนพอเพื่อนเข้ามาเนี่ยเพื่อนจะไม่มีอะไรจะเป็นโล่งๆเนี่ยเดี๋ยวครูต้นพาทัวร์เนาะตอนแรกเนี่ยเราเข้าไปดูจุด3จุดตรงนี้ก่อนนะผมก็จะมีชั้นเรียนนะผมมีปฏิทินนะผมมีปฏิทินให้เราสามารถที่จะ บอกเด็กว่าเอ้ยนี่มีกิจกรรมอะไรหรือส่งงานเมื่อไหร่นะผมรอตรวจแล้วก็คือ ตรงเนี้ย เราจะมีอยู่2บทบาทนะผมคือบทบาทตรงนี้อ่ะเดี๋ยวครูต้นบวกให้ดูนะครับบทบาทของ Google Classroom เนี่ยจะมีอยู่2บทบาทด้วยกันอ่ะเดี๋ยวจะงงเนาะ คือเราสามารถเป็นนักเรียนก็ได้หรือเราจะเป็นครูก็ได้ นะผมมี2บทบาทนะจะได้ไม่สับสนนะครับมาดูเมนูนี้ต่อ คือรอตรวจเนี่ยก็คืออย่างกับครูต้นเนี่ยเป็นนักเรียนเนี่ยครูต้นก็สามารถเข้าเมนูนี้เพื่อที่จะรอตรวจได้นะผม ตรงนี้มันยังไม่ได้มีงานอะไรตรงนี้ก็จะเป็นห้องชั้นหรือว่าคลาสชั้นเรียนเรานะครับผมเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ชั้นเรียนที่เก็บเนี่ยก็คือชั้นเรียนที่เราเคยเรียนแล้วแล้วเราก็อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าต่างๆก็เกี่ยวกับ Google นะครับผมมาเราไปทัวร์เลยนะผม เราลองมาดูว่าที่ครูต้นสร้างเนี่ยแล้วก็สั่งงานเด็กๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเราเข้าไปดูคร่าวๆนะผมอันนี้ก็จริงๆก็ ทดลองใช้กับม.1 เนาะคือจริงๆก็อยากทดลองใช้ตั้งแต่ป.5 เลยนะผมป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 อะไรอย่างเงี้ยนะผมชั้นโตๆหน่อยเพราะว่าพี่เขาเนี่ยจะเริ่มมี Gmail แล้วนะผมแล้วเริ่มมี เขาเรียกว่า Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็พวกเนี้ยทำได้อยู่แล้วนะผมเพราะว่าน้องๆอยู่นี้คือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเก่งมากเลยนะผมบางทีเราตามไม่ทันด้วยซ้ำนี่ครูต้นก็ assignment งานไป3งานนะผมก็งานแรกงาน2งาน3นะผมก็ประมาณนี้แหละ คือ โปรแกรม Google Classroom เนี่ยมันดีตรงที่คือมันเราไม่ต้องสามารถ แบบยังไง คือเราจะรู้ไงว่า เราส่งงานเราสั่งงานเด็กวันไหนแล้วก็ให้เด็กส่งวันไหนอะไรประมาณนี้มีงานอะไรบ้างเราสามารถเก็บผลงานเด็กได้อะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเรามาดูสักงานหนึ่งเนาะเรามาดูสักงานหนึ่ง อันนี้ให้ทัวร์ก่อนนะครับผมยังไม่สอนสร้างนะ อันนี้ก็สอนให้ทำรูปซีเปียนะครับผม อันนี้เด็กๆก็ส่งรูปซีเปียมาให้ครูต้นได้ตรวจนะผม อันนี้ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วก็ได้คะแนนไปนะผม ก็ได้คะแนนไปไม่มีใครเต็มเป็น10อ่ะ คือแบบ คืออยากชอบรูปแบบประมาณว่าวิวแบบยังไง วินเทจหน่อยนะผม แต่ก็เด็กๆก็สามารถทำได้นะผมก็ได้9ไปอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะน้องคนนี้เลยกำหนดเพราะว่าเขาไม่ได้มาโรงเรียน แต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถที่จะเลื่อนเวลาให้เขาแล้วก็ส่งมาได้นะครับผม อันนี้นะ ประมาณนี้นะผม อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เราสั่งเด็กๆไว้นะผมว่าจะใช้โปรแกรม Photoshop ผมตกแต่งรูปซีเปียนะผม10 คะแนนอะไรอย่างเงี้ย ครบกำหนดแล้วนะผม อันนี้เขาก็ส่งมานะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการสั่งงานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน คือตรงเนี้ยในส่วนของ ที่เราเป็นครูเนี่ยนะผม เราสามารถที่จะสั่งงานนักเรียนได้นะ งานชั้นเรียนตรงนี้นะผม แล้วก็กดสร้าง ก็สามารถส่งงานทำให้เด็กส่งงานธรรมดานะผม หรือว่าเป็นงานแบบทดสอบนะผม งานแบบทดสอบก็ จะเป็นแบบประมาณว่า คือ ใช้ Google Form เนี่ยนะผม ใช้ Google Form ในการที่จะสร้างคำถามได้นะผม ก็ขอข้องออะไรประมาณนี้นะผม ก็น่าจะเหมาะเกี่ยวกับเรื่องของการสอบเกี่ยวคะแนนอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างเกี่ยวกับคำถามนะผม คำถามต่างๆ เนื้อหานะผม เนื้อหาเราอาจจะมีใบงานพวกนี้สามารถที่จะเพิ่มนะผม เพิ่มใบงานเพิ่มอะไรเข้าไปได้นะผม โดยไม่ต้องแบบ ไปเสียกระดาษปริ้นบางทีเราสอนเด็กๆเยอะใช่ไหม30 ห้องหนึ่ง30 40 คนเงี้ย ก็ต้องปริ้นเยอะนะผม เปลืองทรัพยากรธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราต้องช่วยกันลดโลกร้อนเนาะ ช่วยแบบใช้กระดาษให้น้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็ใช้โพสต์ซ้ำก็คือถ้าเรามีงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถโพสต์ซ้ำได้นะผม แล้วก็เป็นหัวข้อต่างๆ เดี๋ยวครูต้นจะค่อยลงรายละเอียดทีละตัวเนาะ ใน EP ที่ 3 นะครับผม แล้วก็ผู้คนก็คือเด็กๆนะครับผม เด็กๆตรงนี้ก็คือคนเนี้ยคือเชิญไปแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับผม ก็เลยไม่ได้เข้ามานะครับผม แล้วก็คะแนน ตรงนี้ก็สั่งไป3งานแล้วนะครับผม ก็ได้ตรวจนะผม ตรวจไปละ1งานนะผม อันนี้ก็เป็นงานที่เหลือเราสามารถตรวจแล้วก็ส่งคืนให้กับเด็กๆได้นะครับผม เห็นไหม อันนี้คือ เรามาทัวร์คร่าวๆนะผมเกี่ยวกับ Google Classroom นะผม น้องๆหรือเพื่อนครูเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเอ้ย Google Classroom เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วมันสามารถใช้ได้ประมาณนี้นะผม เดี๋ยวในส่วนของการประยุกต์ใช้เนี่ยว่าเราจะใช้โปรแกรมแอปหรือแอปอะไรเนี่ย มาช่วยเกี่ยวกับ ในการที่จะสร้างห้องเรียนให้มันตื่นเต้นมากขึ้นเนี่ยครูต้นจะสอนใน EP ที่ 4 เนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะผมในการสำรวจหรือรู้จัก Google Classroom นะผม น้องๆหรือเพื่อนครูที่มี คำถามหรือสงสัยนะผมไม่เข้าไม่ได้ตรงนี้นะผมสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะผมเดี๋ยวครูต้นจะอัพไป2ที่เนาะ1ก็คือแฟนเพจเรือจ้างสอนคอมนะผมฝากกดติดตามด้วยนะผมฝากกดถูกใจด้วยนะครับผมแล้วก็ มีอีกที่หนึ่งก็คือ ตรง YouTube นะผม YouTube ก็พิมพ์คำว่าเรือจ้างสอนคอมเหมือนกันก็จะ เริ่มอัพคลิปนะผมอัพคลิปเกี่ยวกับโปรแกรมดีๆหรืออะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะผมเกี่ยวกับการเรียนการสอนเนี่ยให้กับเพื่อนครูแล้วก็มาแบ่งปันกันนะผม เราก็จะ สร้างเครือข่ายครูทั่วประเทศเนี่ยนะผมแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมโอเคนะครับผม สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครูต้นก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เจอกันใหม่ใน EP ที่2นะผมเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชั้นเรียนแล้วก็การเพิ่มลดนักเรียนเนาะโอเคนะผมเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ